KruJazzGameTV.
ก็หนีง่าย
ไม่ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ
โอ้ถ้าเกิดเป็นชาร์จเต็มเป็นวิ่งใส่ฟา
ผมว่าผมจะตายก่อนคนแรกกันเนี่ย
ทับทิศทางไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันมันมันบังคับได้ครับเหมือนเลนฮาร์ดนะฮะ
เอา ready ครับ ready ready
เลนฮาร์ดอะนะ เอาเอาเลนฮาร์ดมาเลยเฮ้ยลืมกด
เออเลนฮาร์ดจะโดนไหมเนี่ย
โอ้ผมว่าตัวเมื่อกี้มาหันหน้ายากมากเลยนะ
หมอเป็นไร
หมอเป็นผี
หมอเป็นผี
หมีเป็นหมอ หมอเป็นผี
หมีเป็นผอ
หมอเป็นผี
เฮ้ยมีของมีของ
เฮ้ยมีของว่ะเฮ้ย
อุ้ยสองอย่างเลยว่ะ
โอ้โห
อะไรวะ เทเนเจอร์
ทำไมมันมีสองอย่างเลยอะ
เออสองอย่างเลยอ่ะ
มา
อุตส่าห์แอบ
คลิปที่ คลิปที่แล้วนี่เป็นผีกองแกงผีขายไอติม
เฮ้ย
ใช่ใช่
น่าจะเป็นผี
ผีแว้นเหรอ
ผีแว้นผีแว้นเหรอ
ไอ้เหี้ยด่านเดิม
หมอไม่บอกด้วยว่ะ
เฮ้ยหมอไม่บอก
บอกเลย
หมอไม่
โอ้โอ้ยโอ้
ไม่บอกด้วย
โอ้ยเลือด
ยเสียงสะท้อน
โอ้โห โอ้โหเสียใกล้นิดเดียวโอ้โหมันอยู่ข้างๆหูเลย
<laughs>
ผีแบตเตอเลี่ยนนี่หว่า
เป็นการบอกก่อนว่ามาแล้ว
ผีสายแว้นน่ะ
ทำไม ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย
หมอ หมอจะตัดผมด้วยเหรอ เสียงแบตเตอเลี่ยนมาเลย
ผีบาร์เบอร์
ผีบาเบอร์
เออ
เราทำงานของเราต่อไป
อืม
เนี่ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ โอ้โห
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
รับจ้าง
มาปะเนี่ย
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ใช่เวลาแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
รับจ้างตัดหญ้าก็ไม่บอก
เอาชิบหาย
โอ้โหใกล้มากเสียงแม่งใกล้มาก
เกมหลุดจ้า
อ้าว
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 ฮะ
คุณเฟิร์สไปซะแล้ว
หลุด จ้าเอ
อ้าวเวรกรรม
เอ้ย
รู้ได้ยังไง
แหม
เฮ้ยกดโดนไว้เราดิกดโดนเอ้ยไป
่ ทำไม
ไม่
นี่แน่จะร้องขอชีวิตไหม
อุ้ยอ้าวชิบหายแล้ว
โอ้
นี่แน่
โอ้
มีใครจะช่วยพี่กิตหรือเปล่าไม่มีใครรักพี่กิตเลย
โอ้โห ทำไมซาดิสอย่างนี้
ไม่ไม่มีใครสนใจพี่กิตเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสร้อยสร้อยคอยแน่
ตายแน่แน่อย่างนี้
ชิบหาย
นี่แน่
บึ้มคู่
เอ้ยมันสร้อยคอยแน่
แม่ ไม่มีใครช่วยเลยขออีกทีมันไส้
หมอสู้สู้
นี่แน่
หมอสู้มันเลยหมอฆ่ามัน
เอา
เขาฆ่ามันเราแพ้นะคุณ
<laughs> ไม่ใช่เขาเอ้ยไม่สนเราไง
อยู่ไหนกันเนาะเอาแวะมาทักทายอีกรอบนึง
โอ้ ยผมจะตายแล้วส่วนอย่างนี้
ไม่มีใครช่วยเลยไปละคุณกิตตายแน่นอน
โอ้ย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 มันจะจิ้มคออยู่แล้วโอ้ยอืดอืด อืด
ไม่มีใคร
อ้าวชิบหาย
กิตเลยอ่ะ
ไม่มีใครรักเรา
เออ
คุณกีดอดทนไว้
เคยได้ยินเปล่า
เฮ้ยอีเดียว นิดเดียวก็จะทิ่มคอหอยอยู่แล้ว
คุณกีดอดทนไว้
เอ้ย
ไปเร็ว อย่า อย่าเวนเวน
หลังกูเต็มเต็มเลย
อ้าวเวรกรรม
โอ้โห
กูเพิ่งเป็นพระเอกขี่ม้าขาวไปตะกี้โถ่เอ้ย
โอ้ย
รอบรอบสองนี่ยังไงก็ไม่รอด
ไปไหนไม่รอด
และตอนนี้คนหายไปคนหนึ่ง
ลาก่อน
เออ
อีก
ช็อตนี้ไปแล้วหนึ่งคน
อ้าวโถ่
ตรวจส่งวิญญาณเธอให้ไปสู่สวรรค์
อุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยไปไหนกันแล้วไปไหนกันแล้ว
อ้าอ้า
เมื่อกี้เต็มหลังพี่กิตเลย
อย่าพึ่งนะหมอ
Where are
หมอใจเย็นนะหมอ หมอ
ทำอะไรไม่
Where are you
อุตส่าห์มีเครื่องซ่อม
ไม่บอกหมอ
ไง
คนหลุดเขากลับเข้ามาได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
กลับไม่ได้ไปแล้ว
เข้าไม่ได้แล้วหลุดไปแล้วไปรับเลย
โอ้โหนี่ก็
เฮีย
ไม่ดูเลย นี่ก็ซ่อมไม่ดูหลังเลย
คือคือหลุดไปแล้วไปไปหวันเลย
บอกแล้ว
คุณยายช่วยด้วยช่วยด้วยเครื่องซ่อมจะเสร็จแล้ว
อุตส่าห์บอกมาแล้วนะว่ามาแล
อีกนิดเดียว้เองกะจะซ่อมไม่เสร็จแล้วหนี
ว
อยู่ไหนอะ
นี่แหละ
โอ้
โอ้ยชิบหายใกล้นิดเดียว
โห ซาดิสไปไหน
ไม่ไงคือเรารักษาคนไข้แล้วเราไม่เคยมีโอกาสได้ทำอย่างนี้
อ๋อคุณหมอหมอบางอย่างก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ
นี่แหละ
อืดดอก
ตีตีครับ
ตายตาย
ตีตาย
หมอ หมออย่าหมอ
ตายอีกคนแล้ว
หมอไปห่างๆก่อนอ้า อ้า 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 อ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาช่วยกู
ไหน
เดี๋ยวช่วยไม่ได้
อยู่ไหนเนาะ
รอครับ ไม่ต้องช่วยด้อมแล้วด้อมตายแล้ว
ไอ้
ได้ยินเสียงเจียเหล็กเลยนะ
แม่งเอ้ย เหลือใครไม่เหลือเหลือคนไม่เคยเล่นคนเดียว ชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แหมวิ่งไปไหน
หมออย่าโรคจิตดิหมอ
อยู่ไหน
นี่สรุปเป็นหมอโรคจิตหรือหมอรักษาเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอยู่ว่าแถวนี้
เอ้ยไม่เห็นตาฝาด หมอหลอกตัวเองแล้วหมอ
เสียงสตาร์ทมอไซค์ใหญ่เลย ครูแจ๊ไม่ต้องซ่อมแล้วหาทางออก
แม่
ตามพื้น เป็นท่อ เป็นฝาท่อเปิดอยู่อ่ะโดด
ไหน
ฝาท่อเหรอ
ลงได้เลยเออเป็นฝาท่อเปิดอยู่อ่ะ
นั่นแหละโกวิ่งใส่
โอ้ชิบหายแล้วทำไมต้องเหลือกู เหลือคนอื่นไม่ได้หรือไง เหลือคนที่เขาเล่นเป็นไม่ได้เหรอ
เอาเขาฆ่าคนที่เล่นเป็นก่อนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อุตส่าห์แอบอยู่ในตู้ยังควักออกมาจากตู้
เอ้ย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมพยายามอยู่ผมพยายามหาอยู่ โอ้ยแล้วด่านนี้ไม่โคตรรกสัตว์
กูแจ๊ค
อย่าแว้นมากดิ หมออ่ะ
คุณแจ๊ค อาจจะต้องลองวิ่งกลางๆแบบหน่อย
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นสิพูดกันเขาก็รู้สิ
ผมบอกคุณก็ไปตรงข้ามนี่ผมบอกสิว่า หลอกเขา
โธ
วิ่งต่ลอดให้เขาเห็นรู้ป่ะ
ผมว่าเสียงตัวละครเนี่ยมันเป็นตัว บอกนะเนี่ย
ไม่ถ้าเราวิ่งอ่ะฆาตกรจะกลับจับได้ด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่วิ่งก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใช
มันมันต้องหาจังหวะวิ่งไง
่
เวลามันร้องแล้วมันคลางอ๋อ
ไม่วิ่งก็ไม่รอด
อ๋อ อย่านะอย่านะหมออย่าหมอ
เฮ้เมื่อกี้อยู่ใกล้นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกแล้วหมอ
จริงเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆเลย
หมอหลอกผมแล้ว ไม่หลอกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่หลอกแล้ว <laughs> หมอ
นี่แหละมันอยู่แถวนี้แหละเห็นอยู่ลัดลัด
หลัดลันเลยฮะ หมอโกหก ผิดจรรยาบรรณแพทย์นะไม่ดีนะหมอ
มันเห็นร่องรอยมันเห็นร่องรอย
หมอมั่วแล้ว
แม่ หากันยาว
หมอมั่วแล้ว
เลี้ยวขวาไปกูจะเออเออตรงไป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  อ่าลองลองลอง
เฮ้ย
อืม แหมไวเชียวนะอย่างเงี้ย
โอ้ จังหวะนี้ นี่เอาความรู้ความเป็นครูมาใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่น่าเป็นครูนะ
โอ้โหดูพูดประโยคนี้อีกแล้วโคตรทำร้ายจิตใจ
ไหน
ดีป่ะเบิร์ดไม่อยู่
แม่งวนกลับมาที่เดิมแย่
กู
เดี๋ยวดิมันต้องวนเนี่ย
ไวๆ
สาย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 
โอ้มันต้องอยู่ในนั้นแหละ
KruJazz ไวๆสิครับ KruJazz
ผมว่ามันต้องอยู่ในนั้นอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เช็คตรงขอบแล้วไม่มีเลยอ่ะ
ก็มันไม่ได้อยู่ตามขอบไง
ครูแจ๊ด KruJazz ไปไหน
เหี้ยเอ้ย
เสียง
เฮ้ย
ได้
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงกูเจอแล้ว
อย่าดิอย่าดิอย่าดิ เจอแล้วเจออะไรอ่ะ หมอมั่วเปล่า
ฟังก่อน
หมอไม่ใช่สมาธิฟังเลยวะเฮ้ย
<laughs> เสียงกาบินอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ หมอไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะหมอบางอย่าง บางอย่างหมอก็พักๆเรื่องสมาธิไปบ้างก็ได้นะหมอ
ได้
เหมือนเหมือนโดนกลั่นแกล้งกันไม่รู้เหลือคนเดียวเนี่ย
มันหายากไว้แมปโคตรกว้างเลยเนี่ย
KruJazz เข้าไปเข้าไปเข้าไป KruJazz ไปไปตรงไปตรงไปตรงตรงไปนั่นแหละลงตรงไปไม่ใช่เออ
ตรง
มันจะมีเหรอ
เฮ้ยต้องสำรวจดิ
สำรวจให้ทั่ว
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะใช่เปล่าใช่เปล่าเอ้ยไม่ใช่
นี่กล่องอะไร
หายไปไหนเนี่ย
หมอ
เจี๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะ
เดี๋ยว เฮ้ยเบกกันหายใจกันหายใจ
กันอะไรด้วยเหรอ
ไม่ได้เลย
ฮึม
โอ้โหแม่ง
เอาว่าตอนเนี้ยนะ KruJazz อะไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่าหมออะ รับ
ฮะหมอรู้แล้วเหรอ
ใช่
จริงดิ หมอโกหกเปล่า
เฮ้ยหมอมีจิตวิทยาเยอะ
เออเขาหลอกให้เราวิ่งไปข้างนอกเปล่า
ไม่ได้
ประตูทางลับเลยเนี่ย
ใช่เหรอยืนบนประตูเลยเหรอ
ใช่
ชิบหายแล้วไง
ไม่เชื่อนะลองฟังเสียงนี้
ไอ้เหี้ย
เอาสิเนี่ยช้ารอเต็มรอเนี่ยออกมาโดนพันหนูขาดแน่นอน
โอ้โห หมอมาฆ่าผมเลยก็ได้ไหม มา หมอใจร้าย
หนีไปอีกทางนึงมันมีทางออก
มันมีทางออกหลายทาง เข้าประตูเดียวก็ออกอีกประตู
ไม่แต่ตรงนี้มันออกในทางเดียวไม่ใช่เหรอ
เออมีทางอื่น
งั้นไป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 
ไปดูอีกด้านหนึ่ง
แม่งเอ้ย
ไปเถอะ
ไหน ได้ยินเสียง KruJazz แล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงไหนวะ
นี่หาไม่เจอ
บอกแล้วผมบอกว่ามีทางออกอื่นเนอะเห็นไหม
โอ
ได้ยิน้เสียงร้องเอื้อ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 อยู่ตรงเนี้ย
เกือบไปแล้ว
แต่จะวิ่งเข้าที่เดิมทำไม
ใจเย็นดีดูผม เอาตัวรอดก่อนเด้
เอ้ยยังไกลหัวใจไกลหัวใจ
ไกลหัวใจ
ขวาขวา
ขวาขวาไปทางขวา
ขวา ขวาขวาขวา
ซ้าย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 
ซ้าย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 
ไปแล้ว
อืม
หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดแล้วหยุด
เบ่งขี้ก่อน
นี่ KruJazz ไปขวาเลย
เฮ้ย
KruJazz ไปขวาเลย
ขวา
เฮ้ยเห็นรอยตีนอยู่นี่หว่า
ขวาแล้ว
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ไหน
หมอไม่เจอผมหรอกหมอไม่เจอผมหรอก
ไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้เห็นรอยตีนอยู
ห่มอไม่เจอผมหรอก หมอไม่เจอผมหรอก
ไอ้เหี้ยท่ออยู่ไหนวะ
แม่งหายากจังว่าพอดูพอดูคลิปคนอื่นแล้วเจอไวยัง ดูคลิปคนอื่นนี่กูเจอประจำเลย เล่นเองทำไมไม่เจอวะ
อยู่ไหนเนี่ยครูแจ๊ส
มันปัญหาที่ว่าครูแจ๊ไม่ได้วิ่งวนอยู่ไม่กี่ที่ไง
KruJazz มาให้หมอฆ่ามาเรามาทำพันธสัญญากัน
ครูแจ๊ไม่ได้วิ่งทั่ว
ให้หมอฆ่าแล้วผมจะได้อะไรหมอ
ได้จบเกม
เออ
คลิปมันได้ยาวเป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะหมอ
แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย KruJazz เข้ามาดูได้เข้ามาดูได้เข้ามาดูได้บ้านหลังเดิมเปล่า โอ้โห เฮ้ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เอ้ย เอ้ย
โอ้รอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ โคตรฟลุกอะ
เฝ้าตรงนี้นานมาก
ก็บอกแล้วผมบอกแล้วว่าถ้ามันไม่อยู่ข้างนอกมันก็ต้องอยู่ข้างใน
โอ้แล้วมันอยู่ในพงหญ้า
บอกตั้งนาน
มันอยู่ในพงหญ้า
โอ้ยยังปั๊บเลยตะกี้
โอเค
เมื่อกี้แบบฟันมัน
โอ้ กูน่ะตื่นเต้น
บีบหัวใจดีไหมล่ะแม่
โอ้ยหมอพูดซะโอ้สะกดจิตผมเหลือเกิน
<laughs>
เอาไงฮะเนี่ยจะจะต่อไหมหรือว่า
แจ๊ดได้อยู่ข้างล่าง
ต่อไหม
เอาตามใจเพื่อน
ในห้องบ้านข้างล่าง
เฟิร์ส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 เป็นได้ไหม
เออเฟิร์สจะเป็น คุณเฟิร์สจะเป็นผีเปล่า อ้าวเงียบ
เฟิร์มเฟิร์มเฟิร์มแป๊บ
ๆอ้าว เปิด
กินอยู่
<laughs> กิน
กินอยู่
กินเสร็จแล้วก็ฆ่าเลยใช่ไหม
แป๊บหนึ่งกินน้ำก่อน
โอ้แบบเฮ้ยเมื่อกี้โคตรตื่นเต้น